ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube ทุกท่านวันนี้ผมก็มีพระพุธคันธราส คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ มาช่อง YouTube ได้รับชมนะครับ เป็นพระที่ ท่านออกที่วัดสารานาจจังหวัดระยองนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชม ด้านข้างก็จะเป็นแบบกิ่งไผ่นะครับ นี่ครับนั่งอยู่บนบัวสามชั้นนะครับ ขัดเพชรนะครับ มาช่อง YouTube ได้รับชมเพื่อว่าท่านไปพบไปเจอที่ไหนจะได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีเม็ดข้าวๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีปางประสูติตรัสรู้ แล้วก็ปฐมเทศนา ก็ปรินิพพานนะครับ นี่ครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมเพื่อว่า ท่านได้ชอบนะครับ แม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติม ก็ เก็บสะสมไปได้นะครับ พระก็ยังไม่มีราคาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเอาลงมาให้ช่อง YouTube ได้รับชม นะครับ ด้านบนนะครับพระก็จะเอ็นหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชม เป็นพระที่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยชัดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ คลิปสั้นๆมาให้ช่อง YouTube ที่ติดตามผมได้รับชมนะครับ เพื่อว่า ท่านไปพบไปเจอไม่รู้ว่าพระวัดไหนนะครับ นี่เป็นพระของแม่ชีบุญเรือนเติมตรงบุญเติมนะครับ ที่ออกวัดสารานาจจังหวัดระยองนะครับ ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีนะครับ